ดีครับ ใครเป็น เอฟ ซี เกี่ยวกับ Dogecoin นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับคนที่เทรดใน Dogecoin นะครับ ก็ วันนี้นะครับเราโจหัวว่า เรื่องเกี่ยวกับข่าวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการนำพลังงานนะครับของ Dogecoin เนี่ย นะครับ จากการขุด Dogecoin เนี่ยไปใช้นะครับในอุตสาหกรรมในครัวเรือนอย่างเช่นอ่างอาบน้ำมันมีผลเจ๋งไหมนะครับต่อราคาในกระดานของ Dogecoin ก่อนนะนี้นะครับเราต้องไปสรุปกันท้ายคลิปอีกทีเรามาดูกันตัวเนื้อข่าวนะครับเขาบอกว่า อ่ามันมีทวิตใหม่นะครับที่ได้แสดงออกมานะครับในการ เป็นไอเดียบรรเจิดนะครับเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาจากผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมด้วยการนำพลังงานความร้อนที่ได้จากการขุด Bitcoin ไปใช้ในการเป็นอ่างอาบน้ำนะครับและสิ่งที่น่าสนใจจริงก็คือวิธีดังกล่าวนะครับสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับ ซึ่งหลังไม่นานมานี้นะครับนาย Elon Musk ก็ตอบสนองต่อทวีตดังกล่าวทันที โดยเขากล่าวชมสั้นๆว่า ดีนะครับหรือคำว่า nice นะครับ ตรงนี้หลายคนนะครับก็ ก็เอามาแปลนะครับเป็นคำแสดงว่า Elon Musk เนี่ยได้ทำการ สร้าง อ่างอาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ อันนี้ก็เป็นข่าวนะครับแต่ว่านัยยะสำคัญข้างหลังนะครับคือต้องการที่จะชูประเด็นเหรียญ Dogecoin พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งนะครับที่ ผมได้กล่าวไปเมื่อต้นสัปดาห์คืออ่าทวิตของ Bob Florio นะครับคนนี้ก็ออกมาเสนอไอเดียให้กับ Elon Musk อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นนะครับระหว่างสองข่าวนะครับในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาและในช่วงของกลางสัปดาห์นะครับผลปรากฏว่าราคาของ Dogecoin เนี่ยผมอันนี้ผมดูจากกระดานของ Bitazza นะครับก็ราคาเนี่ย ค่อนข้างที่จะ อ่าไม่พุ่งแรงนะครับแต่เมื่อมันมีข่าวนะครับมันก็จะสามารถที่จะรักษาฐานระดับของราคาได้นะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันทีละอย่างนะครับอย่างแรกนะครับเราได้กล่าวข้างต้นแล้วนะครับเรื่องของฐานของราคาของ Dogecoin นะครับการออกมาข่าวนะครับของ Elon Musk ในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับก็ต้องการที่จะให้ราคาของ Dogecoin เนี่ยไม่ต่ำไปกว่าเก้าบาทนะครับซึ่ง หลายสำนักหลายคนก็บอกนะครับว่าเกี่ยวกับ Dogecoin เนี่ยมันไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ ข่าวออกมาไม่ว่าจะข่าวออกมาอย่างไรนะครับหรือว่าทำกระแสออกมาอย่างไรนะครับราคาของ Dogecoin ก็ ไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ ไปมากกว่าสิบเอ็ดบาทสิบสองบาทไม่ได้แล้วนะครับ ก็ ราคามันจะไปต่ำกว่านี้ ผมว่าสิ่งนี้ไม่น่าถูกนะครับ ผมดูในราคาแต่ละครั้งนะครับ ในวันนี้ ไม่ได้มีข่าวแต่เรื่องของอ่างอาบน้ำอย่างเดียวนะครับ มี ข่าวเกี่ยวกับมีคนหนึ่งเอา เหรียญ Dogecoin มาทำ Hard Fork นะครับ เพื่อจะทำให้เหรียญของตัวเองเนี่ยได้รับการ เชื่อถือนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งนะครับ ที่ช่วย Dogecoin ได้เหมือนกัน รวมถึงข่าวนี้นะครับ เกี่ยวกับอ่างน้ำก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เป็น ข่าวที่เรียกว่าเป็นพระเอกนะครับ เป็นฮีโร่นะครับ ที่เข้ามาช่วยราคา Dogecoin ในเวลาที่ซบเซานะครับ ก็ ส่วนตัวของผมนะครับ คือว่าราคาของราคาไอราคาของ Dogecoin ตอนนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับยาแรงนะครับ กระแสที่แรงนะครับ ตอนนี้กระแสหรือยาเนี่ยมันยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ คนไม่รู้สึกว่าว้าวนะครับ หรือทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความเคลื่อนไหวในการซื้อขายของราคานะครับนั้นผมบอกได้เลยนะว่าว่า ราคาของเหรียญ Dogecoin ตอนนี้มันก็จะทรงอยู่ที่ไม่เกิน สิบสอง บาทนะครับ ไม่น่าจะทะลุไป สิบสอง บาทณ ขณะนี้นะครับ ถ้าไม่มีข่าวอะไรนะครับ Dogecoin เนี่ยผมบอกเลยนะครับ มันต้องดูข่าวนะครับไปดูกราฟพื้นฐานเนี่ยยากนะครับมันต้องดูกราฟข่าวนะครับงั้น Dogecoin ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะสรุปโดยรวมนะครับ คือว่า ข่าวต่างๆเนี่ยมีผลนะครับ เกี่ยวกับราคาของ Dogecoin แต่มีผลไม่มากนะครับ เนื่องจาก ข่าวมันไม่แรงนะครับ กระแสมันไม่ได้ดีนะครับนั้นมั่นใจได้เลยว่าใครจะเทรดในระยะสั้น Elon Musk จะช่วยอยู่นะครับ แต่การเทรดระยะสั้นคุณยอมรับได้ไหมนะครับ ที่จะได้กำไรต่อครั้งนะครับ ประมาณบาทหรือสองบาทนะครับ ถ้าคุณเทรดในช่วงนี้นะครับ คุณซื้อในราคาที่ประมาณ เก้าจุดห้า บาทนะครับ ก็จะได้ดีที่สุดนะครับ เก้าจุดห้า นะครับ ก็ผมดูน่าจะราคานั้น ถ้าเกิดจะขายก็ประมาณ สิบเอ็ด กว่าบาทนะครับ วันนี้ก็ปรับขึ้นมาที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ปรับขึ้นมาที่ สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่งห้า นะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ หรือประมาณ สิบสอง นะครับ ก็สามารถขาย ได้กำไรระยะสั้นได้ในราคานี้นะครับ แต่ใครชอบเป็น Investor นะครับ หรือ วี ไอ เนี่ย ก็สามารถยืนราคา Dogecoin ได้ในระยะยาวเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นข่าวที่ช่วย Dogecoin ได้เหมือนกัน รวมถึงข่าวนี้นะครับ เกี่ยวกับอ่างน้ำก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ เป็น ข่าวที่เรียกว่าเป็นพระเอกนะครับ เป็นฮีโร่นะครับ ที่เข้ามาช่วยราคา Dogecoin ในเวลาที่ซบเซานะครับ ก็ ส่วนตัวของผมนะครับ คือว่าราคาของราคาไอราคาของ Dogecoin ตอนนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับยาแรงนะครับ กระแสที่แรงนะครับ ตอนนี้กระแสหรือยาเนี่ยมันยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ คนไม่รู้สึกว่าว้าวนะครับ หรือทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความเคลื่อนไหวในการซื้อขายของราคานะครับนั้นผมบอกได้เลยนะว่าว่าราคาของเหรียญ Dogecoin ตอนนี้มันก็จะทรงอยู่ที่ไม่เกิน สิบสอง บาทนะครับ ไม่น่าจะทะลุไป สิบสอง บาท ณ ขณะนี้นะครับ ถ้าไม่มีข่าวอะไรนะครับ Dogecoin เนี่ยผมบอกเลยนะครับ มันต้องดูข่าวนะครับไปดูกราฟพื้นฐานเนี่ยยากนะครับมันต้องดูกราฟข่าวนะครับงั้น Dogecoin ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะสรุปโดยรวมนะครับ คือว่า ข่าวต่างๆเนี่ยมีผลนะครับ เกี่ยวกับราคาของ Dogecoin แต่มีผลไม่มากนะครับ เนื่องจาก ข่าวมันไม่แรงนะครับ กระแสมันไม่ได้ดีนะครับนั้นมั่นใจได้เลยว่าใครจะเทรดในระยะสั้น Elon Musk จะช่วยอยู่นะครับ แต่การเทรดระยะสั้นคุณยอมรับได้ไหมนะครับ ที่จะได้กำไรต่อครั้งนะครับ ประมาณบาทหรือสองบาทนะครับ ถ้าคุณเทรดในช่วงนี้นะครับ คุณซื้อในราคาที่ประมาณ เก้าจุดห้า บาทนะครับ ก็จะได้ดีที่สุดนะครับ เก้าจุดห้า นะครับ ก็ผมดูน่าจะราคานั้น ถ้าเกิดจะขายก็ประมาณ สิบเอ็ด กว่าบาทนะครับ วันนี้ก็ปรับขึ้นมาที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ปรับขึ้นมาที่ สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่งห้า นะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ หรือประมาณ สิบสอง นะครับ ก็สามารถขาย ได้กำไรระยะสั้นได้ในราคานี้นะครับ แต่ใครชอบเป็น Investor นะครับ หรือ วี ไอ เนี่ย ก็สามารถยืนราคา Dogecoin ได้ในระยะยาวเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นข่าวดีสำหรับทุกคนนะครับ ที่เทรดในเหรียญ Dogecoin กันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ติดตามคอนเทนต์ของเรานะครับ ก็สามารถที่จะ ติดตามกันได้นะครับ เพราะเราจะมีการวิเคราะห์นะครับ เกี่ยวกับข่าวต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ Dogecoin สม่ำเสมอเลยนะครับ และวันนี้เราไปถึงข้อสรุปว่า Dogecoin ยังไปได้ต่อนะครับ และการไปได้ต่อของ Dogecoin เนี่ยนะครับ ก็ต้องอาศัยข่าว ดังนั้นพยายามติดตามข่าวจากแหล่งอื่นๆด้วยนะครับ ที่จะคอยอัปเดตนะครับ ราคาของ Dogecoin ก็หวังว่า Dogecoin ก็จะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งนะครับ ในหนึ่งวิกฤตของนักลงทุนที่ ไม่ได้มีสายป่านยาวนะครับ ก็น่าที่จะเล่นใน Dogecoin เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของ Dogecoin ได้ทุกวันนะครับ เราฝากนะครับ ที่จะมี สี่ ช่องทางด้วยกัน คือ Blockdit Facebook และ YouTube นะครับสำหรับวันนี้เรามีอีกช่องทางหนึ่งที่สำคัญคือ Line กลุ่มนะครับ ชื่อ Line กลุ่มว่า Cryptocurrency Community หาเราได้ที่แถบชุมชนนะครับ หรือใต้โพสต์นี้ ในกลุ่มก็จะมีการโพสต์ข่าวของหลายสำนัก ใครที่อยากมีความรู้ในการ เป็นนักเทรดเดอร์นะครับ หรือนักเก็งกำไรก็สามารถเข้าไปในกลุ่มได้เลย เพื่อจะไปเก็งกำไรด้วยกัน สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ